การไหว้ขอขมาเจ็ดครั้งก่อนนอน มาดูกันว่ามาฟังกันว่าขอขมาเจ็ดครั้งขอก่อนนอนนั้นมีอะไรกันบ้าง ไหว้ครั้งแรกเพื่อบูชาและขอขมา พระพุทธเจ้า น้อมระลึกถึงคุณงามความดีของท่านที่ช่วยชี้ทางสว่างให้สัตว์โลก พร้อมสำนึกน้อมรับในสิ่งที่พระพุทธองค์ฝากเราไว้ให้ปฏิบัติได้แก่ทานศีลภาวนา ไหว้ครั้งที่สองเพื่อบูชาและขอขมาพระธรรม น้อมระลึกถึงคุณงามความดีของพระธรรมคำสั่งสอนที่เป็นสัจธรรมที่ช่วยรื้อถอนกิเลสให้สัตว์โลกและนำพาสัตว์โลกสู่ความสุขอย่างแท้จริง พร้อมสำนึกและน้อมรับพระธรรมที่พอจะนึกออกมาพิจารณาเนืองๆ ไหว้ครั้งที่สามเพื่อบูชาขอขมาพระสงฆ์สาวกผู้มีพระคุณสานต่อจากพระพุทธเจ้าในการช่วยกันนำพาสัตว์โลกสู่ทางสว่าง ระลึกถึงพระที่ท่านเคารพรักนับถือแล้วอธิษฐานให้มาเป็นครูบาอาจารย์เพื่อปกปักรักษาท่าน พร้อมสำนึกและน้อมรับในการช่วยส่งเสริมสถาบันสงฆ์เพื่อช่วยการสานต่อศาสนาเช่นบำรุงสงฆ์น้อมรับคำสอนทำบุญตักบาตรและช่วยเผยแพร่ธรรมะเป็นต้น ไหว้ครั้งที่สี่เพื่อกราบไหว้บูชาขอขมาพ่อแม่ไม่ว่าท่านทั้งสองจะล่วงลับหรือยังอยู่การกราบไหว้ท่านก่อนนอนเป็นประจำจะช่วยเสริมสร้างสิริมงคลให้กับชีวิตและส่งเสริมให้ผู้กราบได้บุตรที่ดีในอนาคต การงานและชีวิตส่วนตัวของผู้กราบจะเจริญรุ่งเรืองด้วยอานุภาพแห่งความกตัญญูขอให้ท่านน้อมระลึกถึงพระคุณของพ่อแม่ในขณะที่กราบพร้อมขอขมาท่านด้วยใจจริงน้อมสำนึกว่าจะไม่ทำความผิดต่อพ่อแม่อีกครั้งทั้งในภพนี้และภพหน้า ไหว้ครั้งที่ห้าเพื่อกราบไหว้บูชาขอขมาพระสยามเทวาธิราชและพระมหากษัตริย์ท่านเหล่านี้ล้วนมีบุญบารมีในการปกปักรักษาบ้านเมืองบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้บ้านเมืองของพวกเราพึงกราบไหว้ก่อนนอนเพื่อขอขมาและขอบารมีท่านมาปกปักรักษาสร้างสิริมงคลให้ชีวิตขณะกราบพึงน้อมระลึกสำนึกในหน้าที่ที่ท่านต้องทำเพื่อประเทศชาติสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะมาอนุโมทนาและขอส่งเสริมกิจการงานท่านให้เจริญรุ่งเรือง ไหว้ครั้งที่หก เพื่อกราบไหว้บูชาขอขมาครูบาอาจารย์ทั้งทางโลกและทางธรรมทั้งหลายไม่ว่าท่านเหล่านั้นจะมาในรูปแบบไหนเช่นเป็นเพื่อนเป็นครูเป็นคนรู้จักเป็นเจ้านายพึงน้อมระลึกสำนึกในบุญคุณของพวกท่านเหล่านั้นและขอขมาต่อสิ่งที่ได้ทำผิดพลาดลงไป ไหว้ครั้งที่เจ็ดเพื่อกราบไหว้ขอขมาเจ้ากรรมนายเวรทั้งที่ยังมีชีวิตอยู่และเป็นดวงวิญญาณจากหลายภพหลายชาติแม้แต่สัตว์ที่ท่านทานเข้าไป ให้ท่านน้อมระลึกในความทุกข์ของท่านที่กำลังประสบอยู่ ยิ่งทุกข์มากแสดงว่ากรรมท่านก็มาก เพราะเคยทำผิดไว้มาก ตามกฎแห่งกรรม ธรรมดาโลกให้ท่านขอขมาเจ้ากรรมนายเวรที่ทั้งหลายที่ท่านเคยล่วงเกินไว้ ไม่ว่าจะในภพนี้หรือภพที่ผ่านๆมา เพื่อขออโหสิกรรมจากท่านเจ้ากรรมนายเวร พึงน้อมสำนึกว่าจะไม่ก่อการร้ายใดๆอีกตราบเท่าที่จะพยายามทำได้ เพื่อไม่ให้เป็นภาระในการข้างหน้าอีก การไม่ก่อกรรมชั่วก็คือการไม่สร้างหนี้สินให้กับตัวเอง หลังจากไหว้ครบเจ็ดครั้ง พึงน้อมแผ่จิตเมตตาดังนี้ พรหมโลก เทวโลก มนุษย์โลก นรกโลก มารโลก ตลอดทั่วขอบรอบจักรวาล ทุกรูปทุกนาม จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรซึ่งกันและกันเลย ขอให้ทุกรูปทุกนาม จงมีแต่ความสุขกายสุขใจ อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย ขอให้ทุกรูปทุกนาม จงมีแต่ความสบายจิตสบายใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งหลายทั้งสิ้นเถิด อานิสงส์จากการไหว้บูชาขอขมาเจ็ดครั้งก่อนนอน ข้อที่หนึ่งก็คือ ทำให้เป็นที่รักของมวลสัตว์โลก และโลกวิญญาณทั้งเบื้องล่างและเบื้องบน สอง หน้าที่การงานเจริญรุ่งเรือง ทำมาค้าขึ้น ยศตำแหน่งรุ่งเรือง เจ้านายเมตตา ข้อที่สาม สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง ไปที่ไหนก็แคล้วคลาดจากอันตรายต่างๆ ข้อที่สี่ มีจิตใจ มีจิตแจ่มใส มีสติ มีความเมตตาและความอ่อนโยนอยู่เนืองๆ ห้า สติปัญญาดีไม่อับจนหนทาง ข้อที่หก ปราศจากเจ้ากรรมนายเวรอาฆาตพยาบาท ข้อที่เจ็ด เงินทองไหลมาเทมาด้วยอานุภาพของสิ่งทั้งเจ็ดที่กราบไหว้ ข้อที่แปด จิตเกิดสมาธิได้เร็ว จิตไม่มีมารมาคอยทำให้ฟุ้งซ่าน ข้อที่เก้า ปัญหาชีวิตคลี่คลายจากหนักเป็นเบา และสิบ ครอบครัวเจริญรุ่งเรือง รักใคร่ปองดอง จากคติธรรมคำสอนของสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสี ธรรมะมหัศจรรย์ตามรอยธรรมสมเด็จโต